สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจพร สำริทธิเวช นักวิชาการประมงชำนาญการ สังกัดกองวิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำกรมประมง วันนี้จะมานำเสนอผลงานวิชาการภาคโปสเตอร์เรื่อง การรับทราบและการปฏิบัติตามข้อกำหนดเฉพาะด้านสุขภาพสัตว์น้ำของประเทศคู่ค้า 7 ประเทศในการนำเข้าสัตว์น้ำสวยงาม การให้การรับรองสุขอนามัยฟาร์มและสุขภาพสัตว์น้ำของฟาร์มส่งออก เช่นฟาร์มเพาะเลี้ยงและส่งออกปลาทองปลากัดหรือปลาคาร์ฟและการออกหนังสือรับรองสุขภาพสัตว์น้ำเพื่อให้ประเทศคู่ค้ามั่นใจในคุณภาพของสินค้าสัตว์น้ำสวยงามที่ส่งออกจากไทยนั้น เป็นส่วนหนึ่งของงานที่กองวิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำรับผิดชอบ จึงทำให้กองเห็นแนวโน้ม การเปลี่ยนแปลงของข้อกำหนดเฉพาะด้านสุขภาพสัตว์น้ำของประเทศคู่ค้า ว่ามันมีความเข้มงวดมากขึ้น แล้วก็มีความแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ ซึ่งหากเกษตรกรที่ต้องการส่งออกไม่มีความรู้ความเข้าใจในรายละเอียดของข้อกำหนดเหล่านี้ ก็จะส่งผลต่อการส่งออกและการผลิตสัตว์น้ำให้มีคุณภาพตามที่ประเทศคู่ค้าต้องการได้ จึงมีความจำเป็นต้องทราบว่าเกษตรกรเหล่านี้มีการรับทราบ และการปฏิบัติได้สอดคล้องตามข้อเรียกร้องของประเทศคู่ค้าหรือไม่อย่างไร เพื่อกรมประมงจะได้นำข้อมูลที่ตรงเป้าหมายว่าอะไรเป็นอุปสรรคในการดำเนินงานของเกษตรกร มาเป็นแนวทางสำหรับแก้ไข และส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นมีศักยภาพในการผลิตสัตว์น้ำให้ตรงตามความต้องการของประเทศคู่ค้า จากฐานข้อมูลการขอหนังสือรับรองสุขภาพสัตว์น้ำพบว่ามีการขอหนังสือรับรองสุขภาพสัตว์น้ำไปประเทศต่างๆ เกือบ 100 ประเทศทั่วโลก โดยมีประเทศไต้หวัน สาธารณรัฐเกาหลี สาธารณรัฐประชาชนจีน กลุ่มสหภาพยุโรป สหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ เครือรัฐออสเตรเลียและประเทศญี่ปุ่น เป็น 7 ประเทศที่นำเข้าสัตว์น้ำสวยงามจากประเทศไทยเป็นลำดับต้นๆ คณะผู้วิจัยจึงได้นำข้อมูลของฟาร์มที่ส่งออกไปยัง 7 ประเทศนี้มาเป็นกลุ่มตัวอย่างสำหรับงานวิจัยในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาว่าเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงและรวบรวมสัตว์น้ำสวยงามเพื่อการส่งออกสำหรับการส่งออกสัตว์น้ำสวยงามไปยังประเทศผู้นำเข้า 7 ประเทศนี้ มีการรับรู้และมีการปฏิบัติตามข้อกำหนดของประเทศเหล่านี้อย่างไร เพื่อให้ได้แนวทางในการมาพัฒนาการทำงาน และเพิ่มศักยภาพการผลิตสัตว์น้ำสวยงาม ให้ตรงตามข้อกำหนดเฉพาะของประเทศ 7 ประเทศนี้ โดยคณะผู้วิจัยได้วางแผนการวิจัย โดยการสุ่มตัวอย่างประชากรด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง ออกแบบสอบถาม และสัมภาษณ์ผ่านแบบสอบถาม หลังจากนั้นนำข้อมูลมาวิเคราะห์ทางสถิติ และนำเสนอผลที่ได้โดยใช้สถิติเชิงพรรณนา และสถิติเชิงอนุมาน จากผลการศึกษาพบว่าผู้ประกอบการมีการรับทราบและการปฏิบัติตามข้อกำหนดเฉพาะของประเทศคู่ค้าแตกต่างกัน โดยปัจจัยที่มีผล ต่อการรับทราบข้อกำหนดเฉพาะได้แก่อายุ การร่วมทุนกับคนต่างชาติ และการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าระหว่างประเทศ และปัจจัยที่มีผลต่อการปฏิบัติตามข้อกำหนดเฉพาะ ได้แก่จำนวนของประเทศคู่ค้าและประเภทของสถานประกอบการ โดยผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดเฉพาะนั้น มีสาเหตุมาจากไม่เคยส่งออกด้วยตนเอง หรือไม่ได้เพาะหรือรวบรวมสัตว์น้ำชนิดที่มีข้อกำหนดเฉพาะนั้น และข้อกำหนดเฉพาะบางข้อกรมประมงเป็นผู้ดำเนินการ จึงทำให้ผู้ประกอบการไม่ทราบ ในส่วนของประเภทของสถานประกอบการ ผู้ประกอบการที่ขึ้นทะเบียนเพาะเลี้ยงเพียงอย่างเดียวโดยไม่ได้ส่งออกด้วยตนเองนั้น มีความเข้าใจต่อข้อกำหนดเฉพาะไม่ถูกต้อง ว่าตนเองจะสามารถรวบรวมสัตว์น้ำจากแหล่งอื่น หรือลูกฟาร์มของตนเองเพื่อใช้ส่งออกได้ ซึ่งถ้าเกิดหากทำแบบนี้จะส่งผลกระทบต่อการควบคุมโรค เนื่องจากการรวบรวมสัตว์น้ำจากแหล่งอื่นเพื่อขายภายใต้ชื่อฟาร์มตนเองนั้น มีโอกาสที่จะนำเชื้อก่อโรคเข้าสู่ฟาร์ม และหากประเทศปลายทางมีการสุ่มตรวจก็อาจจะพบการปนเปื้อนของเชื้อก่อโรค ซึ่งจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประเทศผู้นำเข้าต่อระบบการควบคุมโรคของกรมประมงได้ จากผลการศึกษากองจึงได้จัดทำคู่มือเผยแพร่ความรู้ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับข้อกำหนดด้านสุขภาพสัตว์น้ำ การดำเนินงานในสถานประกอบการเพื่อป้องกันและควบคุมโรคให้เป็นไปตามข้อกำหนดของประเทศคู่ค้า และประชาสัมพันธ์ข้อมูลของประเทศคู่ค้าที่มีการปรับเปลี่ยนให้ผู้ประกอบการทราบทางเว็บไซต์ และสุดท้ายนี้นะคะ คณะผู้วิจัยขอขอบคุณสำหรับทุนอุดหนุนในงานวิจัยนี้ จากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน ที่ทำให้ได้ผลการวิจัยที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์เพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ